ต่อยมวย
อ๋อฮะ
แต่เจ้าแหลมหลานชาย
ครับ
แชมป์โลก
อืม
คางหัก
อืม
รอบสอง รอบสองเอามวยตัวไหนมั้ง อ่าอย่าไปรุนแรงบอกนะอย่าไป เอาเลี้ยงไว้ก่อนเดี๋ยว ชุดจะเอาคืนได้คืน
สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำกับรายการพระดีเกจิดังกับผมอนุชาส่งสิรินะครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสมาที่จังหวัดปราจีนบุรี สำนักสงฆ์วัดเขาแก้วทอง มากราบนมัสการ หลวงปู่บุญมาพระเกจิอาจารย์ชื่อดังที่ว่ากันว่าเป็นเกจิสายเหนียว ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับลูกศิษย์ที่ศรัทธาหลวงปู่บุญมา แล้วก็ได้มีโอกาสได้รับความเมตตาจากหลวงปู่บุญมา เล่าถึงการร่ำเรียนวิชา แล้วก็การพูดคุยที่รู้ลึกทันทีว่าท่านเป็นเกจิสายเหนียว เรื่อง บู๊ ท่านไม่เคยถอยยิ่งสมัยหนุ่มๆ ท่าน ไม่กลัวเรื่องบู๊เลย ลูกศิษย์ของท่านก็คือนักมวย ไอ้แหลมนครหลวงโปรโมชั่น ซึ่งเป็นถึง แชมป์โลกขวัญใจชาวไทย ท่านก็บอกวิธีการชกมวย แล้วก็คาถาในการเอาชนะคู่ต่อสู้ เดี๋ยวลองไปฟัง บางช่วงบางตอนของการพูดคุยกับหลวงปู่บุญมาครับ ครับ
ป้องกันตัว
ครับหลวงพ่อ
บางที ต่อยแม่มันแตก
เป็นศิษย์ของที่วัดนี้
ที่วัดนี้ครับวัดเขาแก้วทองเนี่ย
อ๋อ อ๋อ ที่นี่สร้างเมื่อปีไหน
สร้างเมื่อปีพศไอ้นี่สามปีกว่าแล้ว
สามปีกว่าแล้วอะฮะ
ครับสามปีกว่าแล้ว
พื้นที่เท่าไหร่ฮะตรงนี้
พื้นที่หกสิบห้าไร่
หกสิบห้าไร่
ครับหกสิบห้าไร่ครับ
อ๋อ ตอนมาตอนแรกเนี่ยสร้างทำอะไรก่อน
สร้างพื้นที่ก็ปักวางศิลาฤกษ์นู่นน่ะ
วางศิลาฤกษ์
เขาจะวางศิลาฤกษ์จะสร้างโบสถ์เนี่ย
อ๋อ จะสร้างโบสถ์
ครับแล้วก็มาแล้วก็มาโยมของโยมญี่ปุ่นมาซื้อบ้านให้
อ๋อ
บ้านนี้ พ่อ
อ๋อ
บางทีท่านมาอยู่วัดบางแก่งแล้วก็ย้ายมา วัด วัดโนนฝาว แล้วก็ย้ายมาทำนี่ครับ
อืม ทำไม ทำไมท่านถึงย้ายฮะ
ก็ที่ว่าย้ายนี่ก็คือว่าไม่ไม่มีอะไรนะคือว่าอยากจะเผยเผยแพร่ศาสนาไง
อ๋อ
ครับเผยแพร่ว่าเรามามาทำที่สร้างได้ไง
อืม คือพระส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นเกจิก็ต้อง ต้องชอบสร้างวัด
ครับชอบสร้างวัดสร้าง
อืม ท่านก็สร้างมาเรื่อย
สร้างมาเรื่อยก็เนี่ยนี่พระสร้างเองนะเก้าสามปีกว่าเก้าแสนกว่าเก้าล้านกว่า
อ๋อ ฮะ คืออะไรอะฮะ
สร้างศาลาไง
ตอนนี้ ศาลา
ครับศาลา
อืม สร้างศาลา
ครับ
อืม ตอนนี้ที่นี่เนี่ยสร้างอะไรไปแล้วบ้างครับ
สร้างก็โอ้ตีนี่ นี่ เนี่ยหลายอย่างแล้ว
ก็
สร้างไปหลายอย่าง
ก็
แล้วสร้างหลายอย่างเนี่ย
ก็เริ่มเริ่มแรกที่เข้ามากันก็ ถ้านับเวลาตอนนี้ก็คือ สามปีกับหกเดือนนะครับ
อืม
อ่าท่านเข้ามาปุ๊บไอ้จุดแรกที่ท่านสร้างก็คือ เป็นกุฏิหลังนี้นะครับ เป็นกุฏิ รับรอง
อ๋อกุฏิรับรอง
ครับผมเป็นกุฏิรับรองแล้วก็เป็นกุฏิของท่านจำพรรษามาเรื่อยๆ
อืม
แต่ก่อนจะเป็นกุฏินี้ก็คือมันจะมีกุฏิไม้ ซึ่งท่านก็อยู่เรียบๆง่ายๆ
อืม อือฮะ
แต่ตรงนั้นแล้วก็มีโยม โยมผู้มีจิตศรัทธาเขาถวายบ้าน บ้านไม้น็อกดาวน์
อ๋อ
มาทำเป็นกุฏิ
อ๋อ
ชั่วคราว
ครับ
ช่วงระยะเวลาที่เราทำกุฏินี้ถวาย
ครับอืม
แล้วหลังที่สองก็คือจุดประสงค์ที่สองก็คือเป็น เป็นศาลารับรองของ
อืม
พระภิกษุสงฆ์
ครับ
ที่มาร่วม ในพิธีต่างๆนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ถัดมาก็คือจะเป็นซุ้มประตู
ซุ้มประตู
ครับซุ้มประตูก็จะใช้เงินส่วนตัวของพระเดชพระคุณท่าน
อืม
หลวงปู่ท่านเอง
ครับ
อ่าส่วนกุฏิหลังปัจจุบันนี้คือคุณสิริพงษ์ปัญญาธนวัฒน์
อืม
เป็นผู้จัดสร้างถวาย
ฮะ
ทั้งหมด
อืม
เบ็ดเสร็จครับ
ครับ
ก็คือ เป็นหลังนี้อยู่จนถึงปัจจุบัน ส่วนศาลาการประเรียนที่เรากำลังก่อสร้างอยู่นี้ก็คือ เป็นการบอกบุญร่วมบุญ
ครับ
กับทุกสาย
ครับ
แล้วซึ่งปัจจุบันตอนนี้ก็คือ หลวงปู่ท่าน มีเจตนารมณ์อยากจะสร้างให้เสร็จภายในปีนี้
อืม
ก็ท่านก็เลยเปิดเมตตาเปิดให้ผู้สร้าง ทุกๆทีมทุกๆสายเข้ามาว่า มาช่วยช่วยกันสร้าง ครับ
อืมฮะ
มันก็เลยเป็นที่บงที่มาของปัจจุบันนี้ว่าทำไมหลวงปู่บุญมาถึงมีพระมา ทีมสร้างมาเยอะในช่วงนี้อะไรเนี่ยครับ
ครับหลวงปู่บุญมาเนี่ยท่านได้ชื่อว่าเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดัง
สายเหนียว
สายเหนียว
ครับ
ท่านร่ำเรียนวิชาอะไรมาจากไหนอย่างไรบ้าง
ก็ใหม่หลายอย่าง
หลายอย่าง
ครับ
อืม
ก็ก็ไม่ไม่เคยรู้นะ
ฮะ
ก็ ก็สายหลวงพ่อคูณด้วย
อืม
แล้วถ้าก็ไปเดินเดินธุดงค์เจอหลวงพ่อคูณอ่ะ
ก็
ฮะ
ก็ถ้าเป็น
เจอก็เจอ
หลักๆเลยก็คือท่านจะมีพระอุปัชฌาย์อาจารย์ท่านที่อยู่ อยู่วัดทุ่งแฝกนะครับ
ครับ
อันนั้นจะเป็นอาจารย์เริ่มแรกที่ว่าอาจารย์ใหญ่ของที่ว่าเมืองปาจีนของเรานะครับ
ครับ
ส่วนเกจิที่ท่านนับถือมากที่สุดตอนนี้ก็คือหลวงพ่อคูณ
อืม
กับหลวงปู่หมุนในในหลวงปู่หมุนเนี่ยท่าน ท่านก็จะมีศักดิ์เหมือนเหมือนเป็นหลานนะครับแต่สำหรับหลวงพ่อคูณท่านเคยไปร่ำเรียนวิชาตอนเดินธุดงค์ว่าไปเจอ แล้วก็ฝากตัวเป็นลูกศิษย์
อืม
ก็ยังมีครั้งหนึ่งที่ว่าญาติโยมไปหาท่านหาหาหลวงหลวงปู่คูณนะครับแล้วก็ หลวงปู่คูณถามว่ามาจากไหน อ่าโยมบอกว่ามาจากปาจีนอะไรเนี่ยหลวงปู่คูณท่านก็บอกว่าทำไมไม่ไม่ไปหาพระจ่อยสมัยนั้นก็คือ คือหลวงปู่ท่านเป็นคนรูปร่างตัวเล็กครับ
อ๋อ
หลวงปู่คูณก็เรียกว่าพระจ่อยพระจ่อยอะไร
พระจ่อย
พระจ้อย
ครับ
อ๋อ
นึกพูดมาเนี่ยหลวงพ่อจ้อย
ครับผม
อ๋อฮะ
แล้วส่วนวัตถุมงคลท่านเนี่ย เกือบเกือบทุกทุกรุ่นมีประสบการณ์ด้านแคล้วคลาดปลอดภัยพวกนี้จะเป็นส่วนใหญ่
อ๋อจึงเป็นที่มาของสายเหนียว
ใช่ครับ
อืมที่ได้รับความนิยมตอนนี้มีรุ่นไหนบ้าง
ตอนนี้เด่นเด่นชัดเลยเนี่ยก็มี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 หลายรุ่นนะครับแต่ที่นี้ว่าที่ว่าเป็นเป็นเด่นชัดมากที่สุดก็คือเสมาชนะศึก
เสมาชนะศึก
ครับที่มีว่ามีลูกศิษย์ลูกศิษย์ท่านที่เป็นนักมวยครับคุณ
อืม
คุณอะไรนะ
เอ
แหลม
ก็แหลมศรีสะเกษครับ
แหลมแหลมแหลมดีเกต
อืม
ทุกวันนี้ก็ยังมาเป็นอ่าอุปถากอะไรช่วยช่วยหลวงปู่อยู่ครับ
ช่วยช่วยหลวงปู่อยู่
ซึ่งตอนนี้ก็มีพวกนักร้องมีมีไผ่มีพวกพี่นางพี่อะไรพวกเนี้ยครับคือเข้ามาช่วยกันประชาสัมพันธ์ให้ทางที่พักสงฆ์เราครับ
ครับหลวงปู่บุคลิกลักษณะท่านเป็นคนยังไงฮะ
นี่ บุคลิกท่านจะจะอ่าผงผางนิดนึงแต่ท่านก็จะเป็นคนมีความเมตตาสูงครับ
อืม อืม
ท่านก็จะพูดพูดในลักษณะเสียงดัง
อืมดุไหมฮะ
ก็ดุไหมถ้าผิวเผินดูดุครับแต่ว่าถ้าเราเข้ามาสัมผัสจริงๆแล้วท่านใจดีมากๆครับ
เขาจริงๆไม่ ใจดีมากเลยครับ
อืม
ไม่เมตตาครับ
เมตตาครับ
อ๋อฮะฮะ
บางทีบางทีคนบางคนมาปุ๊บบางทีมาท่านยังมีอารมณ์อยู่ก็โวยวายเงี้ย
อ๋อฮะ
<laughs> พอมาพูดสักพักเดียวก็หายแล้ว
เออ
ครับ
ฮะ
ลักษณะแรกๆถ้าลูกศิษย์ลูกหามาใหม่นะ
คุยแล้ว
ครับ
ครับที่เจอที่เข้ามากราบหลวงปู่ท่านเนี่ยเจอท่านก็จะในออกในลักษณะเหมือนเหมือนลองใจอะครับ
อ๋อ ฮะ อืม
ว่าอ่าท่านจะเป็นคนบุคลิกเหมือนเสียงดัง
ครับ
อะไรเงี้ยครับแต่บางคนก็กลัวแต่บางคนก็เวลาอยู่ไปนานๆก็จะรู้ซึ้งว่าอ่าหลวงปู่ท่านมีความเมตตาสูงมากครับ
อื
ครับผม
มเราศิษย์รุ่นแรกเราใส่อะไรกันบ้างครับเนี่ยอันนี้มีของหลวงปู่อะไรบ้างฮะ
ก็นี่ นี่บอกเนี่ย
อันนี้อันนี้เป็นหยดน้ำวัด
เรือน้ำวัดไอ้
วัด
ลงวัดมันแก่ง
ครับผม
หลวงปู่ทำออก
อ๋อ
ถ้ารุ่นแรกนี้จะเป็น
มานี้ รุ่นแรกราคาหลายตังค์
อ๋อฮะ
จะเป็นอะไรนะ
ครับอ่า
นะ
ครับ
F U M O
กำลังคุยถึงพระของหลวงปู่ฮะเขาใส่พระหลวงปู่
เสียเสีย
ครับครับ
เสีย
เสียกู
อ๋อฮะอ๋อ
แหลมไม่เสียธรรมดาแล้ว
ครับ
เรียก
นะฮะเนี่ยพระของหลวงปู่งั้นเลย
ของปู่นั่น
ให้คาถาไม่ใช่
แล้วก็
ให้คาถาด้วยเหรอฮะ
คาถาอ่าคาถานี่ผู้คนยังไม่รู้อ่าไปเรียนมาจากหลวงพ่อคูณตั้งแปดหมื่นนะ
อ๋อฮะ
มีหลายอย่างธนูต่อยมวย
ครับ อ๋อฮะ
แต่เจ้าแหลมหลานชาย
ครับ
แชมป์โลก
อืม
ขาหัก
อืม
รอบสอง รับสอนมวยตัวไหนมั้ง อ่าอย่าไปรุนแรงบอกนะอย่าไป เลี้ยงไว้ก่อนเดี๋ยว ชุดจะเอาคืนได้คืนมาแล้ว
ครับ
แตกยับเยินหมด
แตก
อืม
อืม
ขอเรียกคาถาธนูมือ
ครับ
เพื่อนป้องกัน
ครับ
แพ้ทุกเพศอันนี้ไม่เปิดเผย
อืม อ๋อ
เนี่ยพอ พอตอนสมัยสร้างวัดพระแจงแล้ว
ครับ
ตอนเป็นหนุ่มโจร
ครับ
ถามว่าพ่อมีเงินมั้ง
อืม
มันเป็นคนมัดแจงนะบอก
อ๋อ
ว่ามาสามคนนี่เดียว
ครับ
แตกหมด
อืม
เปิดยิงไม่ทัน
อ๋อ
แตกหมด
อืม
เตะค้างเองรับบิว
อืม
ไม่ได้แล้วพ่อคนใจถึงด้วยนะ
อ๋อ พ่อคนใจถึง <laughs>
ได้ เดี๋ยว เดี๋ยววันหลังที่ให้แล้ว
ครับ
ไว้ป้องกันตัว
ครับหลวงพ่อ
บางทีคนต่อยแม่มันแตก
อืม <laughs> ครับ
นั่งเลย
ครับ อะฮะ
คนต้องเรียนวิชา
ครับ
คนในยุคไม่ได้นะคน คนดีคนดีนะ
ครับ
เนี่ยอย่างผู้หญิงป้องกันด้วยผู้หญิงก็เรียนได้
อืม
ต่อยหน้ามันแตกเลยเนาะ
อ๋อ <laughs>
เนี่ยครับลักษณะท่านก็จะออกมาในลักษณะนี้
ครับ
เวลาสัมผัสจริงๆแล้วเราเข้ามาสัมผัสจริงท่านจะมีความเมตตา
ครับ คงกระพันชาตรีสอง อืม ของหลวงปู่บุญมาเนาะ
ครับ
ทำไมทำไมทำมีประสบการณ์ยังไงอะฮะ
โอ้ผมรถคว่ำสามตลบผมไม่เป็นไรอ่ะ
เหรอ
ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
มันลื่น
เหรอ
ครับ
อ๋อ อ๋อ ลื่น
ครับ
ขับรถอะไรที่ไหน
รถปิกอัพครับ
รถปิกอัพ
ครับ
ขับไหนไปไหนอะ
ขับจาก จากเขาชะกันไปแม่น้ำวังสมบูรณ์
เหรอ
ครับ
แล้วมันลื่นยังไงเราฝนตก
ฝนตกพรำๆอ่ะแล้วมันลื่นมัน วิ่งลื่นไปเฉยๆหมุนเสียห้าตลบ
ห้าตลบ
ครับลงไปคว่ำแล้วกำหลวงปู่ไว้บอกว่าหลวงปู่ช่วยลูกด้วย
นะ เออ
ออกมาตัว
แล้วรถรถเป็นไรไหม
รถพังหมด
รถพังหมดแต่ว่า เราไม่มีบาดแผลไม่เป็นไร
ไม่มีไม่มีมีแต่รอยขีดเฉยๆ
โอ้นี่แหละนะก็ เป็นความศรัทธา
ครับ
ที่มีต่อเหรียญหลวงปู่อันนี้เนื้ออะไร
เนื้ออาปาก้าครับ
เนื้ออวก้านะเช่ามาเมื่อไหร่ฮะ
เข้ามานานแล้วครับ
เท่าไหร่ฮะตอนที่เช่า
ตอนนี้เช่ามารู้สึกว่าเพื่อนที่เป็นตำรวจให้มา
อ๋อตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ฮะ
อันนี้ไม่แน่ใจ
พอจะรู้ราคาไหม
ไม่ไม่ไม่แน่ใจ
ไม่ไม่รู้นะ
ครับไม่รู้
แล้วถ้าเกิดมีคนจะขอเช่าอ่ะ
ไม่ให้
ไม่ให้นะ
ไม่ให้
<laughs> ไม่ให้นี่คือความศรัทธานะครับ
แล้วนี้ก็
อ่าเป็นอยู่อยู่ที่ไหนนี่อยู่ที่ไหนบ้านอยู่ไหน
อยู่อยู่เขาชะกันครับ
บ้านอยู่เขาชะกัน
ครับ
นะทำงานอะไรอยู่ฮะ
ผมเป็นช่างถ่ายรูปครับ
ช่างถ่ายรูปอ๋อนี่ครับนะศรัทธาหลวงปู่ทำไมศรัทธาหลวงปู่อ่ะ
ครับ โอ้หลวงตาหลวงปู่นานแล้วตั้งแต่อยู่บ้านแก่ง
เหรอ บ้านแก่ง
ครับ
ท่านท่านเห็นคนบอกว่าท่านเป็นคนดุดุดุจริงไหม
ถ้าอารมณ์ไม่ดีก็ดุ
อารมณ์ไม่ดีก็ดุ
ครับต้องต้องคนที่จะเข้า
มาถูกจังหวะ
ต้องดูด้วยถ้าอารมณ์ไม่ดีก็อยู่ห่างไว้ก่อน
อ๋อ
แต่แป๊บเดียว
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ดี
อ๋อแต่ท่านก็เมตตา
ครับเมตตา
นะเห็นท่านท่านท่านกอดลูกศิษย์อยู่เรื่อยเลย
ครับ
เออ
ผมมาจนว่าแกจำได้ครับ
อ๋อมาจนแกจำได้แล้ว
ครับ
นี่ฮะเราเช่าเราเช่าทุกรุ่นไหมหรือว่าเราเลือก
ไม่เราเลือกครับ
เลือก
ครับ
แล้วรู้ไหมว่าตอนนี้เขามีอนุญาตสามร้อยรุ่นแล้วอ่ะ
ไม่ทราบว่ามันเยอะครับไม่รู้จะเอารุ่นไหนดี
ไม่รู้จะเอารุ่นไหนดีนะ
ครับ
โอโอเคครับขอบคุณครับ
ไม่
ดึงออกหน่อยดึงออก
เย็นรถ ไม่สันโดษ พระพุทธเจ้าพูดไม่สันโดษ ไม่ยินดียินร้าย
ครับ
เมื่อจิตใจสะอาดมันปลอดภัย
ครับ ก็สว่างใช่ไหมครับ
สว่าง พักอะไรกับสันโดษ สว่างเขานั่งสมุเดียวเขาคือทุกข์ ทุกข์
ครับ
ไฟต้นเที่ย
ครับ
นั่งไฟไม่
ครับ
อารามหลวงนั่งนาน
ครับเมื่อวานปู่ไปกรุงเทพมาใช่ไหม
วัด
วัดบวรนิเวศใช่ไหม
วัดที่วันนิเวศ
อ๋อ
เขามีของเกียรติ
ครับ
แต่ก็เรียนในรัชกาลที่หก
อ๋อครับ
แจกเขาไม่แจก
อ๋อปู่นั่งปกไหมเมื่อวานนั่งปกไหม
แจกพระ
ครับ
แจก
ตาภวะจิโตสัพพเวรมติกันโตนิพุโตจตุวังภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจักการโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
ไม่โต
ลำ
ให้พี่ศิระถ่ายให้
ให้น้องก็ถ่าย
เออใช่ กล้องมันใหญ่ด้วย
มือไม่ถึง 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 มือกดไม่ถึง